สวัสดีครับทุกคนนุชาเองนะครับอย่าเพิ่งตกใจกันนะครับในวันนี้นะครับนุชาจะมาอัปเดตหลังจากที่นุชาไปทำเลเซอร์รักษาหลุมสิวครั้งที่ 6 มานะครับเรียกได้ว่าครั้งนี้เป็นครั้งที่ระบมที่สุดเท่าที่เคยจะเจอแล้วนะครับเพราะว่าหมอทำให้แบบแรงมากจัดเต็มมากแล้วก็ละเอียดมากๆเพราะว่านุชานะครับมีปัญหาหลุมสิวแบบหลากหลายเลยคือเรียกได้ว่ามันครบทุกชนิดอะไม่ว่าจะเป็น ice pick ก็คือเป็นจิกแหลมแบบนี้นะครับแล้วก็เป็น box scar ก็คือเป็นกล่องสี่เหลี่ยมแบบนี้แล้วก็ rolling scar ก็คือเป็นลักษณะขึ้นแบบนี้แต่ครั้งนี้เป็นครั้งที่นุชารู้สึกว่าการ subcision อะหรือว่าการตัดพังผืดเนี่ยมันเบาลงมากกว่าครั้งก่อนๆเดี๋ยวนุชาจะให้ทุกคนดูนะครับว่าช่วงที่นุชาทำแบบแรกๆวันแรกเลยระบมขนาดไหนให้ทุกคนดูทุกคนสังเกตปะเห็นไหมมันแบบมันเป็นก้อนๆเลยอะนี่นะให้ทุกคนดูนี่เห็นไหม อันนี้คือแก้มเวลาที่แบบทำใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นแบบเลือดก้อนๆออกมาเลยเพราะว่าช่วงที่เราทำเสร็จอะเราก็รีบใส่หน้ากากอนามัยใช่ไหมขึ้นออกแกร็บกลับบ้านเนี่ยแล้วพอถอดหน้ากากอนามัยไปปรากฏพบว่าเลือดที่มันแข็งตัวเนี่ยมันติดกับหน้ากากอนามัยแล้วนุชาก็ถอดหน้ากากอนามัยออกแล้วปรากฏว่าเลือดมันไหลออกมานะครับก็เลยเป็นสภาพแบบนี้เหมือนที่ให้ทุกคนดูเมื่อกี้นะครับซึ่งอันนี้เป็นสภาพวันแรกแต่ที่นุชาได้อัดคลิปตรงเนี้ยเป็นช่วงเวลาที่ผ่านมาประมาณ5วันแล้วนะครับซึ่งคลิปนี้จะเป็นคลิปที่ real มากแล้วก็จะตัดต่อน้อยมากๆเพราะนุชาเนี่ยไม่ให้ทีมงานตัดต่อแต่จะมาอัปเดตแบบ real time แทนนะครับก็ให้ทุกคนดูนะครับว่าเนี่ยสภาพผิวอันนี้คือหน้าด้านซ้ายนะครับนี่นะแต่โดยรวมเนี่ยคือผิวใสคือนุชาเนี่ยช่วงนี้ไม่ได้ออกแดดเนาะด้วยสภาวะโรคระบาดอะไรต่างๆโควิดอะไรเงี้ยเนาะก็ไม่ได้ออกไปไหนนะครับแล้วก็นี่เห็นไหมอันนี้คือหน้าด้านขวาหน้าด้านขวาก็จะแบบมันเริ่มดีขึ้นอะแต่หน้าผากก็มีนะหน้าผากคือมีรูขุมขนกว้างตรงนี้แล้วก็นุชาให้คุณหมอยิง picosecond laser เนี่ยตรงบริเวณจมูกเพราะว่านุชาคุยกับคุณหมอว่านุชาเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างเพราะว่าเราเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องผิวมันเนาะแล้วก็สาเหตุที่เราแก้ไม่ได้เลยก็คือปัญหาเรื่องสิวเซียนคุณหมอก็เลยบอกว่าการที่เราเนี่ยจะรักษาสิวเซียนได้1มันสามารถทำได้หลากหลายวิธีนะครับคืออย่างเช่นการใช้แผ่นลอกสิวเซียนอันนี้ก็จะเป็นการรักษาที่ปลายเหตุแต่ถ้าเราเนี่ยจะสามารถช่วยลดที่ต้นเหตุได้ก็คือการใช้กลุ่มของ BHA อย่างเช่น BHA 2% แล้วก็อาจจะเป็นกลุ่มของเรตินอยด์นะครับหรือว่ากรดวิตามิน A ต่างๆเนี่ยหรือว่าอาจจะเป็นกลุ่มของยารักษาสิวไม่ว่าจะเป็น benzoyl peroxide นะครับหรือว่ากลุ่มของกรดวิตามิน A ที่เข้มข้นดิฟเฟอรีนอะไรต่างๆก็จะช่วยได้แต่นุชาเนี่ยก็พยายามใช้ยา BHA อะไรก็แล้วมันไม่ค่อยได้ผลคือเวลาที่นุชาเป็นสิวเซียนเนี่ยกดไปแล้วมันจะเป็นหัวหัวเลยนะจะเป็นเม็ดแข็งๆบางส่วนมันก็ลอกออกแต่บางส่วนเนี่ยมันลอกไม่ออกดังนั้นการใช้ pico laser เนี่ยก็จะช่วยได้คุณหมอบอกว่าเดี๋ยวถ้าเรายิงต่อเนื่องไปเนี่ยรูขุมขนตรงนั้นเนี่ยมันจะเริ่มแคบลงนะครับมันก็จะดีขึ้นเดี๋ยวนุชาจะมาอัปเดตให้ทุกคนในครั้งหน้านะครับก็ เดี๋ยวจะมาพูดถึงว่าที่ทำครั้งที่ 6 เนี่ยทำอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวนุชาขอดูเพราะว่ามันจำไม่ได้เนาะคือคุณหมอเลือกเอาวิธีเนี้ยที่ทำให้เนี่ยเป็นวิธีการที่มันตอบโจทย์มากนะครับ แล้วก็สามารถช่วยแก้ไขปัญหาเรื่องหลุมสิวต่างๆของนุชาเนี่ยให้หายได้อย่างรวดเร็วมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เนาะวิธีการแรกก็คือเทคนิคแรกก็คือการยิง picosecond laser ซึ่ง step แรกที่นุชาได้ทำเนี่ยเราจะแปะยาชาก่อนทิ้งไว้ประมาณ 45 นาที หรือว่าประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ หลังจากนั้นเราก็clean หน้าแล้วก็ทำการยิงเลเซอร์ก็คือเวลาที่เรายิงเนี่ยมันจะเป็น step เหมือนปรับสภาพรูขุมขน อันนี้จะไม่รู้สึกว่าร้อนผิว จะไม่เจ็บผิว แต่พอเวลาที่step ที่ 2 ก็คือ picosecond laser เขาเรียกว่าเป็น zoom version ก็คือการที่เราเนี่ยใช้อีกหัวหนึ่งยิงเข้าไปโฟกัสในลักษณะของการที่เป็นหลุมสิวหนักๆมันจะรู้สึกว่ามันร้อนผิวมากอะมันเหมือนเวลาที่เรารีดผ้าทุกคน แล้วเตารีดมันโดนแขนเราอะ่ะ มันจะรู้สึกร้อนแบบนั้นเลย แล้วก็รู้สึกแบบน้ำตาไหลอะ่ะ คือปกติแล้วเนี่ย เวลาที่เราเสียใจกับความรักอกหัก คือมันไม่ร้องไห้ไง แต่อันเนี้ยมันเจ็บ เจ็บจนร้องไห้ แต่นุชาสามารถทนได้นะครับ ก็เป็นเทคนิคที่ยิงเฉพาะจุดเพื่อที่จะรักษาหลุมที่มันจิกลึก ไม่ว่าจะเป็นหลุมของ Ice Pick Box Scar ซึ่งการที่เราทำเวอร์ชันที่เรียกว่า Zoom version อะ picosecond laser Zoom version เนี่ย มันจะช่วยได้แต่เจ็บมากๆ ใช้ระยะเวลาประมาณ 20 นาทีถึง 30 นาทีเลยนะ เพราะว่านุชาเนี่ยเป็นคนที่มีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้างด้วย ต้องการให้มันละเอียดขึ้นนะครับ แล้วก็มีปัญหาเรื่องหลุมสิวเป็น ice pick เยอะนะครับ ซึ่งพอเวลาที่เราอะห่างๆแบบนี้มันจะไม่ค่อยเห็น แต่ถ้าเรามองใกล้ๆเนี่ยมันก็จะเห็นนะครับ แต่ตอนนี้คือมันไม่เห็นไง เพราะว่ามันเป็นแผลอยู่เนาะ อีกวิธีการหนึ่งก็คือวิธีการที่ 3 เขาเรียกว่าการตัดพังผืดด้วยเทคนิคพิเศษ ซึ่งเทคนิคเนี้ยจะไม่ใช้วิธีการเอาเข็มแซะลงไปใต้ผิวเหมือนเทคนิคที่นุชาเคยพูดถึงคลิปก่อนๆนะครับ ซึ่งอันนั้นน่ากลัวมาก แต่เทคนิคเนี้ยมันเหมือนกับว่าเป็นการปล่อยก๊าซไปที่ใต้ผิว จากที่ผิวของเราเนี่ยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมพอเวลาที่เราอ่ะปล่อยก๊าซลงไปใต้ผิวแล้วผิวของเราเนี่ยมันเกิดการแยกชั้น แล้วเราใส่สารเติมเต็มบางอย่างอย่างที่นุชาทำอีกเทคนิคหนึ่งนะก็คือการเติม PRP ก็คือเหมือนกับฉีดดูดเลือดของเราเนี่ยไปแล้วก็ไปปั่นเพื่อที่จะทำให้เหมือนกับเป็น growth factor อ่ะเพื่อที่จะกระตุ้นการผลิตของคอลลาเจนนะครับแล้วก็ทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการซ่อมแซมได้ดีขึ้น ซึ่งตามการทดสอบต่างๆ ที่นุชาไปดูคลิปจากหมออเมริกานั่นนู่นนี่เนาะเขาบอกว่าการทำ PRP เนี่ยสามารถช่วยได้นะครับแล้วก็ยังสามารถช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยเกิดการเต่งตึงลดการอักเสบของผิวได้ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเราทำแบบรุนแรงขนาดนี้คือปกติถ้าไม่ใช้ PRP นะประมาณ3 week กว่าแผลจะเริ่มหลุดแต่อันนี้ผ่านมาประมาณ 5 วัน คือแผลมันเริ่มตกสะเก็ดมันเริ่มหลุดรอยแดงต่างๆ ที่ปกติมันจะแดงก่ำเหมือนแบบโดนฟาดตอนนี้มันเริ่มจางลงแล้วก็เริ่มหายไปนะครับก็คือเป็นวิธีการที่แบบเอ้ยโอเคนะ แต่ค่าใช้จ่ายมันก็จะสูงนิดนึงตกครั้งหนึ่งก็ประมาณเกือบหมื่นนะครับหลายๆหลายๆเทคนิคก็คือจ่ายตังค์เนาะก็อีกอันนึงก็คือเป็น tca Cross เป็นการแต้มกรดในการผลัดเซลล์ผิว เทคนิคนี้หลายๆ คนอาจจะเคยได้ยิน เพราะว่ามันเป็นเทคนิคโบราณ บอกเลยว่ายิงเลเซอร์เวอร์ชันที่ 1 เวอร์ชันที่ 2 zoom version แล้วก็ฉีด PRP นะครับแต้มกรด TCA เนี่ยคือแบบระบมมากๆ คือช่วงที่แบบทำเสร็จใหม่ๆ คือแบบร้อนผิวพยาบาลเนี่ยจะต้องเอาน้ำแข็งมากดที่ผิวหน้าของนุชาเนี่ยเพื่อที่จะห้ามเลือดด้วยนะครับแล้วก็เพื่อป้องกันการระบมหรือว่าการช้ำอะไรต่างๆแต่ก็พบว่าเฮ้ยคือมันดีขึ้นนะครับแล้วก็จากอาการที่มันบวมแบบตอนแรกแบบลืมตาไม่ขึ้นนะทุกคนเดี๋ยวให้ทุกคนดูภาพอีกนิดนึงคือมันลืมตาไม่ขึ้นจริงๆนะคือมันบวมแบบให้ทุกคนดูเหมือนตุยๆอ่ะจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่แฮนโทนเห็นไหมนุชาก็ได้ปรึกษากับคุณหมอว่าเฮ้ยแล้วนุชาเนี่ยจะต้องรักษาหลุมสิวเนี่ยกี่ครั้ง คุณหมอก็บอกว่ามันแล้วแต่ขึ้นอยู่กับเราอะว่าเราอะจะพอใจกับผิวของเราขนาดไหน แต่ในงานวิจัยที่นุชาได้ไปอ่านบทความของสิงคโปร์เขาบอกว่าการที่เราเนี่ยจะสามารถรักษาหลุมสิวให้คาดหวังผลรวมถึงอเมริกาด้วยนะเขาบอกว่าจะต้องใช้ระยะเวลารักษาประมาณ 5-6 ครั้งขึ้นไป แต่ที่นุชาได้ไปคุยกับ beauty blogger อื่นๆไม่ว่าจะเป็นพี่เอิร์กเอิร์กอะไรเงี้ยเขาบอกว่าพี่เอิร์กเนี่ยทำ picosecond laser เนี่ยคือเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องหลุมสิวเนาะแต่เขาอะมีปัญหาเรื่องรูขุมขนกว้าง ซึ่งพี่เอิร์กเนี่ยใช้ picosecond laser เนี่ย12 ครั้ง คือต้องแบบทนขนาดไหนเนี่ยผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นคือหน้าพี่เขาเนี่ยฉ่ำมาก เป็นกระจกทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นกับปัญหาผิวของเขาด้วยว่าปัญหาผิวของเขาเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเรื่องหลุมสิวเนาะแล้วก็การดูแลผิวการโดนแสงแดดการปลอบประโลมผิวอะไรต่างๆเนี่ยมันทำได้ดี ซึ่งจะทำให้ผิวของพี่เอิร์กเนี่ยแบบฉ่ำมากๆทุกคนลองไปตามดูนะครับซึ่งก็เป็นแรงบันดาลใจในการดูแลผิวของตัวเองด้วยนะครับแต่กลับเข้ามาในด้านของคนที่มีปัญหาเรื่องหลุมสิวนุชาคิดว่าตอนนี้ถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องหลุมสิวเนี่ยหนึ่งคือการที่เราจะตัดสินใจว่าเราจะใช้เลเซอร์อะไรในการรักษาเนี่ยมันจะต้องมีตังค์อ่ะแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่นุชาทำไปเนี่ยมันจะทั้งเสียตังค์แล้วก็คุณหมอเนี่ยให้ลองฟรีนุชาบอกเลยว่านุชาไม่ได้สปอนเซอร์จากคลินิกเลยนะคือนุชาไปทำที่ดีเมดคลินิกที่มันอ่านว่าดีเมดหรือว่าเดอร์เมดเดอร์เมดเดอร์เมดคลินิกที่สีลมนะครับแล้วก็เราอ่ะไปดูในGoogle แล้วเราไปเห็นนะครับแล้วก็เป็นอาจารย์แพทย์ด้วย เราก็เลยมั่นใจเนาะก็เลยไปทำที่นี่นะครับแต่ไม่มีสปอนเซอร์เลยนะโปรโมชั่นอะไรเงี้ยไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเลยนะครับสามารถไปติดต่อได้ แล้วก็ไม่มีส่วนรับผิดชอบอะไรด้วยนะในการดูแลอะไรของเรานะครับเป็นการตัดสินใจของเราเอง แต่นุชามาให้ทุกคนดูว่านุชาต่อสู้อ่ะแล้วก็ทุกคนแบบจะต้องผ่านได้อ่ะเหมือนที่นุชาผ่านในด้านของการรักษาสิวมาตลอดระยะเวลา 7-8 ปีที่ผ่านมาที่นุชาทำคลิปตั้งแต่แรกๆนะครับอยากจะมาเล่าเรื่องราวให้ทุกคนฟังในคลิปนี้กันนะครับสุดท้ายนี้นะครับก่อนที่เราจะลาจากกันไปนะครับอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะใครมีคำถามอะไรต่างๆ สามารถคอมเมนต์ได้เลย หรือว่าอยากจะปรึกษาสิวกับนุชาแบบส่วนตัวนะครับเหมือนที่เราคุยกันปกตินะครับก็สามารถแอดไลน์นะครับหรือว่า inbox มาทาง Facebook Fanpage ได้เลย เดี๋ยวจะมีทีมงานนะครับมาช่วยตอบแล้วก็นุชาเนี่ยจะช่วยตอบด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ตัวเองด้วยนะครับบ๊ายบาย